ผู้ชายตอบแชทช้าเพราะ4เหตุผลนี้นะคะ ใครบอกว่าผู้หญิงดองแชทเป็นอย่างเดียว ผู้ชายก็ดองแชทเป็นเหมือนกันถูกไหมบางทีเนี่ยโอ้รอหลายวันมาก บางคนนี่เป็นเดือนนะคะ กว่าผู้ชายจะทักกลับ อันนี้แสดงว่าเราไม่ตอบโจทย์อะไรเขาบางอย่างนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าสิ่งที่ผู้ชายเล่นอยู่ในหัวคืออะไรทำไมก็ถึงดองแชทคุณทำไมก็ถึงตอบแชทช้านะคะอ่ะ สาเหตุข้อแรกเลย เราทักเขาบ่อยเกินไปนะคะ การที่ เป็นผู้ไล่ล่าเนาะก็คือการทักบ่อยการหนักขวาการรายงานทุกอย่างการที่ ถามว่าเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงนะคิดถึงนะไม่คิดถึงหนูแล้วเหรอไม่คิดถึงเราแล้วเหรออะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้นะคือคนที่ ทำให้ตัวเองอยู่ใต้ under ของความสัมพันธ์นะคะเป็นของตายในความสัมพันธ์นั่นเองเขาจะรู้สึกว่าคุณชอบเขาเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าคุณชอบเขามากๆเนี่ยค่ะเขาก็จะหยุดไล่ล่าเราถูกไหมมันก็จะกลายเป็นว่าเขาก็ทำตัวตามสบายแล้วเขาไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเดี๋ยวคุณก็มาหาเองหรือว่าทักไปแค่บรรทัดเดียวเดี๋ยวคุณก็โอ้โหประเคนทุกอย่างมาให้ อันนี้แสดงว่าเราติดกระดุมเม็ดแรกในความสัมพันธ์ผิดนะคะ อย่าให้เขารู้สึกว่าคุณอะไรก็ได้หรือว่าอย่าให้เขารู้สึกว่าหันมาเมื่อไหร่ก็เจอคุณอย่างเงี้ยรับรองผู้ชายดองแชทแน่นอนนะคะต่อมาข้อที่2เราเป็นคนที่ไม่มีอะไร แตกต่างไปจากเดิมเลยผ่านมา1ปี6เดือน2ปี5ปีเราเหมือนเดิมเราไม่มีการพัฒนาตัวเองเลยเราย่ำอยู่กับที่เก็ตไหมคะเราไม่มีเพื่อนใหม่ๆเราไม่มีสังคมใหม่ๆเราไม่มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเลยเราไม่มีความน่าตื่นเต้นอะไรที่มันดูแล้วแปลกใหม่ ไม่มีเลย ผู้ชายจะเบื่อง่ายมากเพราะว่าโดยธรรมชาติของเขาเขาก็ชอบ ผู้หญิงที่ดูแล้ว อ่านไม่จบสักทีอะ มีอะไรให้ลุ้นให้น่าตื่นเต้นตลอดเวลาเลยซึ่งเขาจะรู้สึกแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อผู้หญิงเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดนั่นเองนะคะสิ่งนี้มันทำให้ผู้ชายรู้สึกหวงแหนแล้วก็รู้สึกว่าการอยู่กับคุณมันเป็นเรื่องที่สนุกมันเป็นเรื่องที่อยู่แล้วมันมีแต่ความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตเพราะฉะนั้นผู้หญิงจะต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วก็คือพร้อมที่จะ เปลี่ยนตัวเองได้ตลอดเวลาแต่ต้องเป็นการพัฒนาขึ้นในทางที่ดีโอเคไหมรับรองผู้ชายเขาจะหันมาสนใจคุณมากขึ้นแน่นอนนะคะต่อมาข้อที่3ผู้ชายที่เขาตอบแชทช้าบางทีเขา ติดเกมติดเพื่อนนะคะหรือว่ากำลังสนุกกับ hobby ของเขาบางทีเนี่ย เขายังไม่พร้อมที่จะมีเรานั่นคือเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ผู้ชายตอบแชทช้าผู้ชายดองแชท <laughs> บางทีเขาแค่มาทักคุณสนุกสนุกหรือคบคุณสนุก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 แป๊บๆแล้วเขาก็ไป enjoy กับชีวิตเขาต่ออะไรเงี้ยนะก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์แบบนี้หรือมีผู้ชายเข้ามาจีบเราลักษณะเนี้ย คุณอาจจะให้เขาไปอยู่ในพื้นที่ของเขาก่อนจนเขาพอใจก่อนดีกว่าก่อนที่เขาจะมาสานสัมพันธ์กับเราเพราะบางทีเนี่ยคุณมั่นใจว่าเขาจะให้เวลากับคุณได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ นอกจากว่าคุณจะพลิกเกมโดยการที่คุณเข้าไป enjoy กับกิจกรรมของเขาด้วยอันนั้นจะทำให้ผู้ชายเปิดใจกับคุณมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเขาไปอยู่กับเพื่อนเขากำลังไปสนุกกับกิจกรรมที่เขาชอบทำอะไรเงี้ยแล้วเราไปห้ามเราไปมี ความรู้สึกประมาณว่าไม่อยากให้เขาไปประมาณว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะผู้ชายจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ใช่ในความสัมพันธ์แต่สิ่งนี้มันสามารถพลิกเกมเหมือนที่ครูเกรซบอกก็คือ พยายามให้ความสนใจกับสิ่งที่เขาสนใจด้วยอันนี้ช่วยได้นะแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปคลุกคลีกับเขาทั้งหมด 100% นะคะเพราะยังไงคุณก็ต้องมีโลกของตัวเองมันจะมีเสน่ห์เหมือนกันต่อมาข้อที่4นะคะ เขาไม่กล้าที่จะเสียคุณไปนี่คือเหตุผลที่ผู้ชายไม่ค่อยตอบแชท ก็ทักมาก็ทักไปสิ ฉันจะดองเธอไว้ก็เรื่องของฉันสิหรือว่าฉันจะไม่สนใจก็เรื่องของฉันสิอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่กังวลว่าเดี๋ยวคุณจะไปมีคนอื่นเขาไม่กังวลว่าเดี๋ยวจะมีใครมาเอาคุณไปอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่กังวลเลยเห็นไหมเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดหรือว่าเราวางตัวผิดในความสัมพันธ์นะคะจริงๆนะความสัมพันธ์ที่ดีนะคะผู้หญิงเนี่ยจะต้องมีบุคลิกหรือมีคุณสมบัติที่มันชัดมากๆอะที่ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าไม่มีใครแทนที่คุณได้อย่างเงี้ยเขาจะตอบแชทเร็วอย่างเงี้ยเขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากๆนะคะครูเกรซได้สอนทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องการวางตัวในความสัมพันธ์เนาะเรื่องจิตวิทยาที่ทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณค่าดุจดังทองคำในความสัมพันธ์แล้วลองผู้ชายตอบแชทคุณเร็วแน่นอนนะคะให้คุณมาเรียนในคอร์สจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงนะคะคอร์สนี้ครูสอนไว้ในกลุ่มปิด Facebook เนาะมีทั้งหมด 22 EP นะคะสอนจิตวิทยาเยอะมากในการบริหารเสน่ห์บริหารความสัมพันธ์ โปรคอร์สนี้ 8,900 นะคะตอนนี้ครูเกรซจัดโปรให้กับทุกๆคนที่อยากเรียนคอร์สนี้นะคะมีหลายคนทักมาเยอะมาก รับราคาโปรไปนะเพียง 1,390 โดยติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางตรงนี้นะคะบอกว่ามาจากคลิปนี้ของครูเกรซให้ราคาพิเศษกับทุกคนนะคะจริงๆคอร์สนี้ถ้าเกิดใครได้เรียนคุณจะเข้าใจเรื่องของใจมากขึ้น สิ่งที่เรามักจะพลาดนะในความสัมพันธ์ก็คือว่าเรา มักจะไม่สามารถมองขาดหรือมองเกมหรือ คิดไปว่าเดี๋ยวคู่ของเราเขาจะคิดอะไรจินตนาการอะไรหลังจากที่เรามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างกับเขา เก็ตไหมคุณจำไว้นะ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณเป็น เขาสามารถเอาไปดัดแปลงเล่นในหัวหรือปรุงแต่งในหัวของเขาได้หมดเลยค่ะ เขาสามารถไปมีจินตนาการต่างๆได้ เขาสามารถคิดเตลิดไปไหนต่อไหนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเก่งเรื่องนี้ด้วย คุณถึงจะสามารถเอาผู้ชายคนหนึ่งอยู่หมัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้ เราจะปล่อยให้เขาคิดไปต่างๆ นานา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการปล่อยให้เขาคิดลบกับเรา ปล่อยให้เขาคิด negative กับเรา เพราะฉะนั้นถ้าคนฉลาดจะ สร้าง นะคะ สถานการณ์หรือใช้คำพูด หรือมีวิธีการบางอย่างที่ทำให้เขาคิดดีกับคุณ เพราะฉะนั้น key สำคัญคือทำให้เขารู้สึกดีนะคะ อันนี้สำคัญมากสำหรับ คนที่ได้เรียนจิตวิทยาสายมืดนะคะของครูเกรซเนี่ย ให้คุณเอาไปใช้ด้วยนะ เอาไปลงมือทำเอาไปทดลองนะคะว่ามันได้ผลหรือเปล่า ต้องมีความตั้งใจที่ทำจริง ๆ ไม่ใช่ว่าแค่วันเดียว 2 วันไม่ทำแล้วไม่ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้คุณต้องสะสมเป็นบารมีทางใจนะคะ ไม่ใช่ว่าทำครั้งสองครั้งแล้วเขาจะหลงหัวปักหัวปำอันนั้นมันไม่ใช่วิชาที่เขาเรียนกันเนาะ สิ่งที่ครูเกรซสอนต้องหมั่นทำทำบ่อยๆ เพื่อสร้างความเชื่อให้มันหยั่งลงไปในรากลึกของจิตใต้สำนึกเขา โอเคไหมคุณจะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณติดกระดุมเม็ดแรกถูกในความสัมพันธ์ คุณจะได้รับเขาเรียกว่าการยกย่องหรือให้เกียรติก็ต่อเมื่อคุณให้เกียรติตัวเองก่อน คุณจะได้ รับการปกป้องดูแล ก็ต่อเมื่อคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองให้ได้ก่อน สิ่งหลายสิ่งนะคะ มันเริ่มจากตัวของเราทั้งนั้นเลย ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ไม่สนใจตัวเอง ไม่สนอะไรทั้งนั้นเลย สนอยู่แต่แค่เขาคุณจะบอกว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขาจะเกิดความห่างนะคะของเลเวลของชีวิต มีหลายคนที่มาเรียนครูเกรซนะ บอกครูว่าเขาให้ความสำคัญกับแฟนเยอะมาก เขา support แฟนเยอะมาก เขาดูแลแฟนทุกอย่างเลย บางเรื่องก็ยอมลำบากเสียเอง บางเรื่องก็ยอมไม่ซื้อยอมไม่ใช้ยอมไม่กิน เพื่อที่จะให้แฟนได้ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมแฟนเราอะค่ะเขาได้ พัฒนาตัวเองตลอดเวลาได้ up level ตลอดเวลา ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในภาพของเขาในภาพลักษณ์ของเขาหรือว่าโปรไฟล์ของเขาอะไรต่างๆนานานะคะ ในโซเชียลเนี่ยมันจะดูดีกว่าคุณ มันจะดูเหนือกว่าคุณ ทีเนี้ยตัวเราเนี่ยที่เป็นฝ่ายให้ฝ่าย support ตลอดเนี่ยค่ะ เราไม่เคยเปย์ตัวเอง เราไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลย มันก็จะกลายเป็นคนที่สุดท้ายแล้วจะอยู่ใต้ความสัมพันธ์นั้น ถูกไหม เขาก็จะไม่เห็นคุณค่าของคุณด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดจะเริ่มจากตัวเองก่อน จะทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนนะคะอ่ะมาเอาวิธีการติดกระดุมเม็ดแรกในความสัมพันธ์กับคอร์สจิตวิทยาสายมืด มาใจให้แฟนหลงกันนะคะ อย่าลืมนะเข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ